สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกับอีวึ่งอีกแล้ว <laughs> บ่มีหยังดอกจ้ะ หาเห็ดคือเก่าแหละพี่น้อง คนมักเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นภูมาฮอดวัดแล้วจ้ะ อันนี้ก็ทางขึ้นภูเด้อพี่น้อง เอารถมาจอดอยู่วัดจ้ะ เป็นวัดถ้ำโขงของอ่าอยู่อำเภอบ้านแพง อันจังหวัดนครพนมเด้อจ้ะเด้อ อันภูลังกาเด้อ อันใกล้ๆอยู่กับถ้ำนาคีแหละพี่น้องขึ้น กามาฮอดวัดแล้วกามาท่าหมู่ค่ะหมู่ยังบ่มา กลับไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมาน หน่อยหมานหลายเนาะ ไปเฮาไปลุ้นนำกันเลยจ้า พี่น้องสิให้เบิ่งวัดภายในวัดเด้อสงบสงบเนาะเป็นวัด เป็นวัดอันตีนภูเขาเด้อค่ะเด้ออยู่ตีนภูเขาภูลังกานี่แหละนี่ นี่ก็เอารถมาจอดไว้นี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ทางขึ้น ทางขึ้นก็สิขึ้นไปทางพุ้นจ้ะนี่ ขึ้นไปทางภูจ้ะถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆจ้ะนี่บรรยากาศอยู่วัด จ้า นี่พระเพิ่นก็ย่างไปย่างมา รีวิววัดทางขึ้น ทางขึ้นเขาไปหาเห็ดให้ท่านผู้ชมฟัง เบิ่งจ้ะ <laughs> ฟังพร้อมเบิ่งพร้อมมาจ้ะเนาะธรรมเนียมนะพี่น้องเนาะก่อนสิขึ้นเขาเข้าป่าเขาก็ เอาอัน อันเครื่องเซ่นไหว้มาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเออเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเออลูกหลานสิขึ้น หาเห็ด เทิงภูเทิงผาเด้อเอา ลูกหลานเอาขนมมาให้กินกะให้ลูกให้โชคลูกหมานเด้อจ้า ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานให้แคล้วคลาดจากทางไปทางกลับเด้อสาธุ นี่แหละพี่น้องก่อนสิเข้าป่าขึ้นเขา เข้าป่าใดกะบอกกล่าวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ไปขึ้นเขากันเลยจ้า พอแล้วพี่น้อง สองดอก โอ้ยกำลังขึ้นไหมฝาแฝดพี่น้อง เห็ดผึ้งทหารเด้อค่ะ เอามันหมาน สองดอกแรกแหกหมาน <laughs> ไปลุ้นกันต่อจ้ะ
ได้อยู่
เด้ดอกบาน ดอกบาน อยู่ใต้ต้นฮากไม้พู
โอ้ นี่เด้ว่าเขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าบ่ได้มา
นี่จ้ะ นี่ พี่น้องดอกงามงามเห็ดผึ้งทหาร
ว่าเขาเอาเฮ็ดเด้ ดอกดอกบัวบาน
นี่พี่น้องดอกนึง จุ่มจุ่ม เกือบบ่เห็นเกือบย่างผ่านพี่น้อง เอาพี่น้องพอเห็ด
พามือหาให้พึ่งดังได้มึงเลย
พอเห็ดปวกหมู่นึงพี่น้องนี่กำลังขึ้นพี่น้อง พี่ตอนแรกเห็นดอก ตอนแรกเห็นดอกบานก้อนพี่น้อง พาไปเปิดเห็นนี่กำลังขึ้นกำลังจุ่มๆพี่น้องเอ้ย งามอีหลีจ้าเก็บจ้าเก็บ โอ้ย
อืมอืม
โอ้ยทางเทิงสิบ่ออกอะจิต
ย่างไปเที่ยง
อืม มันเริ่มสิออกแล้วนี่ เห็นบ่ปีที่แล้วมันจนมันเน่าเห็นบ่ ปีที่แล้วเขาพอจนมันเน่า เห็ดปวกค่ะนะ อืมดอกตะมุตะมิอีหลีพี่น้องงาม โอ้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 ขอโทษขออภัย ในความซุ่มซ่าม ขาสั้นๆใหญ่ๆอุปุเนาะ เห็ดปวกอันนี้ เออ มันบ่ มันเป็นพันธุ์แบบพันธุ์อุปุ <laughs> พันธุ์อุปุ เปิดเลยพี่น้อง อืม นี่จ้ะพี่น้อง นี่ สวยงามอันนี้ดอกบานมันจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่ อ่ะสวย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 
ให้มันบานเห็นบ่เฮ้ยมันจะได้หลายดอก
เออ
เป็นกระต้า
นี่ พอดีงามพอดีเก่ง
มันบ่บานบ่เห็นแล้วมึง
พี่น้องสองดอกบางงามเลยพี่น้อง
ก็บ่เห็น
งามงามสองดอกนี่พี่น้อง เห็ดเพิ่งทหาร สองดอก
พอดี บอสเราได้เลยสองดอก
เห็ดเพิ่งทหารสองดอกจ้า ดอกจุ่มๆน้อยๆดอกนึงพี่น้อง
อย่างเมื่อสองได้เฮ็ดอย่างบัดนี้ย่างมาเนี่ยได้ตัว
ย่าง ย่างมารอบสอง
นี่มาเบิ่งนี่ไอ้พวกนี้นะให้ผ่านไอ้พวกก็มองเลย
แต่เขาเบิ่งดู
เอาดู
ฮะ
เก็บอยู่นะ เก็บก่อนนะ
พี่ดอกเนี่ยมาคันย่างมาเลยนะฮะ
เออเพิ่นย่างมาเลยบาดเราเก็บเฉยเหรอ
ออกจะแข็ง
เฮ็ดผ่านนี่นะ
โอ้ยเพิ่นก็คือหูจักเบิด ได้เฮ็ดหยังก็คือถ่ายรูปพร้อม
<laughs> ถ่ายคลิปพร้อม เฮ็ดเพิ่ง ทหารนี่แหละ สองดอกพี่น้อง ดอกบานๆ อีกดอกหนึ่ง งามงามดอก แดดแดดส่อง เฮ็ดเพิ่งแดงดอกนึงพี่น้อง
นี่มันได้ดอกแน่ ดอกลูกจะอ่อนดอกมันมุกกิน
ดอกเป็นจุ่ม น้อยๆดอกนึงพี่น้อง พี่น้อง ซูมไกลๆ ดอกตะมุตะมิ ดอกน้อยๆดอกหนึ่ง ขาดสารอาหารอีกแล้วพี่น้อง เอาคือเก้า เกือบเหยียบพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็น อีกหนึ่งจูม โอ้ยยังป้าประดนเพื่อสิได้แต่ละดอกพี่น้อง เฮ็ดหายากแห้ง ดอกบักไงพี่น้อง พี่นะ ปาด สองปาดดอกนี่ ขอปาดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ปาด เบิ่งขามันไหมขาเป็นขา ดอกเป็นดอก หุ่น สะอ่อนแหงเด้อ ก็ได้มาแน่หน่อยนึงแล้วจ้ะพี่น้องนี่ก็ได้อยู่ได้แกงนึงแล้วจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ ดอกบานๆหนึ่งดอก โอ้ยบานแต่งามอยู่ เห็ดทหาร อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกง่ายๆงามๆพี่ อือ ขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งขาไหม พี่นะ พี่ โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนดอกงาม พี่น้องพออีกแล้ว ดอกงามๆคือเก่า พี่ ขาบักง่ายคือเก่า ขาเป็นขา ดอกเป็นดอก <laughs> สะอ่อนว่าพี่น้อง พูดนะ โอ้ยว่าสิบ่หมาน มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้า โอ้ยเสียงอ่อนเสียงหวานแท้เนาะเพื่อนหมานเฮ็ดนะ สองดอกคู่กัน งามๆแดดมันส่องเด้อพี่น้องเด้อ งามเลยจ้ะนี่ แดดส่องพี่น้อง เอาได้บ่ดอก ได้อยู่พี่น้อง เกือบเกือบบ่ได้ แข็งอยู่ ดอกนี้ก็งามอยู่พี่น้องโอ้ยขา ขาสูงยาวเข่าดี ขางามโอ้ยแจ้งโพดบ่นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน นี่จ้ะ งามดอกนี้ก็ได้ สองดอกพี่น้องโอ้แดดแดดแดดเอาเอาเอา นี่ นี่พี่น้อง <laughs> แดดส่อง ดอกงามอยู่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่ง คักๆชัดๆเลย แล้วอีกดอกนึง นี่ นี่พี่น้อง เอา เล่มเอา อีกหนึ่งดอกโอ้ยขาบ่มีแล้วพี่น้องขาเบิดละ ได้แต่ดอกจ้ะ เบิ่งดอกอีกนะพี่น้อง เข้าโครงการคนละครึ่งอีหลีเฮ้ยเหลือครึ่งดอก นี่ ดอกบักใหญ่ได้นี่ แต่เหลือครึ่งเดียว เอาครึ่งเดียวก็เอาพี่น้อง
ทะเลฝากถามว่าน้องนะ ทะเลฝากถามว่าน้องสิลำบ่ เออเพราะว่าอีเหมียวมันเว้าว่าถ้าน้องลำอีเหมียวมันก็สิลำ
อืม
เออ โอเคโอเค
พี่น้อง นี่จากผลงานของเฮา อันนี้ก็เป็นถุงเห็ดปวกด้วยกัน นี่เป็นหมู่นึง เอาไปแจ้วพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทหารล้วนๆเด้อมื้อนี้นะเห็ดผึ้งดำก็บ่ได้จ้ากดอกพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเบิ่งดอกนี้นะนำเสนอ นี่สองดอกนี่ ป๊าดหมานค่ะ เอ้า จะได้เดินทางลงเขาแล้วจ้ะพี่น้อง จะสิย่างหาลงเขาแล้วจ้ะ เพื่อได้ตื้มกันดอกสองดอกนะจ๊ะนะเขาว่า บอน นั่นกะ ไปพ้อกันอยู่ข้างล่างไปเด้อจ้ะ ไปเลยจ้า พี่น้องจ๋า สิลงเขาเลยเด้อจ้า นี่ความหมานเฮา มีแต่ดอกบานบาน <laughs> พี่น้องหมานอยู่จ้าหมานอยู่ กำลังสิย่างลงเขาพี่น้อง ย่างทั่วเบิดแล้ว กะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้กดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ในเด้อจ้ะสำหรับอัน เพื่อนๆที่มักหาเห็ดเนาะก็สิมาหาเห็ดให้เบิ่ง ก็จนว่าเห็ดสิเบิดพุ่นแหละจ้ะสำหรับคนมักเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเราชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะ คอมเมนต์ไว้ผู้ใดอยู่จังหวัดใด เนาะจ้ะเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ